สวัสดีครับ มีหลายท่านได้สอบถามมาว่าประสบการณ์ในการตัดต่อวิดีโอบน Lenovo Legion เจ็ด นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ผมก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับ โดยจะเป็นการทดสอบ Adobe Premiere Pro กับไฟล์ เอ็กซ์ เอ วี ซี เอส ไอ สี่ เค ซึ่งเป็นไฟล์ที่ bitrate สูงสุดสำหรับกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส สาม แล้วก็ไฟล์ ProRes RAW สี่ เค ที่ bitrate ก็ยังสูงยิ่งกว่าอีกนะครับ แต่ต้องใช้ Atomos Ninja ไฟว์ สำหรับการ Record จากภายนอกกล้องอีกที ทั้งนี้นะครับก็เป็นรูปแบบการใช้งานจริงของผม และก็ยังเป็นการที่จะถลุงทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู นะครับ เพื่อที่เราจะได้ปราศจากข้อสงสัยว่าเครื่องระดับนี้แล้วจะยังลื่นไหลได้หรือไม่ ผมคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดว่ากำลังจะซื้อ Gaming Laptop รุ่นอื่นๆมาเพื่อตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับ โดยเฉพาะแล็ปท็อปที่ใช้ NVIDIA RTX สามศูนย์แปดศูนย์ หรือรุ่นที่ใกล้เคียงนะครับ ไทม์ไลน์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมใช้งานจริงในการทดลองทำ YouTube วิดีโอภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะเริ่มทดลองโดยการกด play ในช่วงที่ edit timeline นะครับ และเราก็มาดูการใช้งาน ซี พี ยู กับ จี พี ยู ไปพร้อมกันเลยนะครับ จะเห็นได้ทันทีว่า drop frame กระจายเลยครับ ดูที่ปากผมนะครับ และ ซี พี ยู ก็วิ่งขึ้นไปเต็มร้อยในขณะที่ จี พี ยู แทบไม่ได้ใช้เลย และผมก็สาธิตให้ดูต่อด้วยการ render โปรเจกต์เดียวกันเลยนะครับ นี่คือคลิปวิดีโอ ห้า นาที แต่ Adobe Premiere Pro บอกว่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมง และเหมือนกันเลยครับ ซี พี ยู ก็วิ่งขึ้นไปเต็มร้อย ในขณะที่ จี พี ยู แทบไม่ได้ใช้เลย เห็นอย่างนี้แล้วผู้ที่ไม่เข้าใจก็จะสรุปทันทีเลยครับว่า Lenovo Legion เจ็ด ไม่เหมาะกับการตัดต่อวิดีโอ รวมทั้ง NVIDIA RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ด้วย มาดูกันต่อครับ จะเห็นว่าที่ไทม์ไลน์ของเรามีส่วนที่เป็นสีแดง แสดงว่ายังไม่ได้ Pre-render มา ซึ่งผมก็ลอง Pre-render ครับ มันจะได้เปลี่ยนเป็นสีเขียว และจะได้เร็วขึ้น คราวนี้เป็นไงครับ ลื่นไหลเลยเวลากด Play ในช่วงที่ Edit Timeline นะครับ แต่เมื่อครู่นะครับ ไม่ใช่วิธีการที่แท้จริง Adobe Premiere Pro มีทั้ง Special Effect ที่ Optimize มาสำหรับ จี พี ยู และที่ไม่ได้ Optimize มาสำหรับ จี พี ยู และหากช่วงไหนของ Timeline เป็นสีแดง อาจหมายความว่าช่วงนั้นใช้ Effect ที่ไม่ได้ Optimize มาสำหรับ จี พี ยู ซึ่งผมก็แก้ไขด้วยการไปเอา Effect พวกนั้นออกนะครับ ซึ่งก็คือ Unsharpen ที่ใช้ ซี พี ยู อย่างเดียว เป็นไงครับ ลื่นไหลเลย ไม่ต้อง Pre-render ด้วย ซี พี ยู ก็ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ค่อยใจชื้นขึ้นไหมครับ และนี่ก็คือพลังของ NVIDIA RTX สามศูนย์แปดศูนย์ จะเห็นเลยครับว่า ซี พี ยู กับ จี พี ยู ก็ขึ้นไปไม่มากด้วย แสดงว่าแค่นี้นิดเดียวครับ ใช้พลังของเครื่องไม่มาก และเรามาดูการ Render อีกครั้งครับ ด้วยการ Setup อย่างถูกต้อง วิดีโอ ห้า นาที คราวนี้ใช้เวลา render ไม่ถึง สาม นาทีครับ ลดลงจากเคสแรกกี่เท่าครับ คราวนี้ ซี พี ยู ก็ขึ้นไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ จี พี ยู ขึ้นเต็มร้อย แปลว่าใช้ NVIDIA RTX สามศูนย์แปดศูนย์ อย่างคุ้มค่าเลยครับ นี่แหละครับคือการใช้งานอย่างถูกต้อง ต้องขอสรุปนะครับว่าการตัดต่อวิดีโอบน Lenovo Legion เจ็ด และ NVIDIA RTX สามศูนย์แปดศูนย์ หรือรุ่นที่ใกล้เคียงบน Adobe Premiere Pro มีความลื่นไหลอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเป็นการใช้ไฟล์ เอ็กซ์ เอ วี ซี เอส ไอ สี่ เค และ ProRes RAW สี่ เค ซึ่งมี bitrate ที่สูงมาก ๆ แต่ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ต้องเลือกใช้ Effect ของ Adobe Premiere Pro ที่ถูก Optimize มาสำหรับการ Render โดย จี พี ยู เท่านั้น ถึงจะเห็นความแตกต่างทั้งความลื่นไหลในช่วงของการตัดต่อ หรือการ Final Render ที่เร็วขึ้นอย่างหลายเท่า เมื่อการประมวลผลส่วนใหญ่ถูกย้ายไปอยู่บน จี พี ยู หากไม่ทำเช่นนี้แล้ว ซี พี ยู ก็จะเป็นคอขวดนะครับ และจะไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของ จี พี ยู ออกมาได้อย่างเต็มที่ หากเราอยากใช้ของดีเราต้องฉลาดด้วยนะครับ จะพึ่งพา อาร์ จี บี อย่างเดียวก็คงไม่ได้แล้วนะครับ